พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นเกาะเล็ก ๆ อยู่ทางทิศใต้ของประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ในอดีตก็เคยอยู่ร่วมเป็นสหพันธ์เดียวกับมาเลเซียมาก่อน และได้แยกตัวออกเป็นประเทศอิสระเมื่อ พ.ศ. 2508
ดังนั้นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเข้ามายังสิงคโปร์จึงมีลักษณะเช่นเดียวกับมาเลเซีย กล่าวคือ นิกายที่ได้รับการเคารพนับถือมาก ได้แก่ นิกายมหายาน และด้วยเหตุที่พลเมืองส่วนใหญ่ของสิงคโปร์เป็นชาวจีน พระพุทธศาสนานิกายมหายานจึงมี
ความเจริญรุ่งเรือง และได้รับการประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคง สิงคโปร์มีสมาคมของชาวพุทธอยู่ประมาณ 5,000 สมาคม และมีวัดทางพระพุทธศาสนาอยู่ประมาณ 150 วัด ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นวัดฝ่ายนิกายมหายาน ส่วนวัดฝ่ายนิกายเถรวาทที่สำคัญๆ เช่น วัดศรีลังการามายณะของศรีลังกา และวัดอานันทเมตยารามของไทย เป็นต้น
การเผยแพร่พระพุทธศาสนานิกายมหายานในสิงคโปร์กระทำกันอย่างจริงจังมาก เป็นต้นว่ามีการแปลตำราและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเป็นภาษาต่างๆ จัดตั้งโรงเรียนอบรมศาสนาจารย์ จัดตั้งโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนาชื่อว่ามหาโพธิ์ ซึ่งในโรงเรียนนี้จะทำการสอนพระพุทธศาสนาในทุกระดับชั้น
นอกจากนั้นพุทธสมาคมของชาวจีนยังได้ดำเนินกิจการสังคมสงเคราะห์ต่างๆ เช่น บริจาคอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคให้แก่ผู้ยากไร้ มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจน ช่วยเหลือฌาปนกิจสงเคราะห์ตั้งศูนย์สงเคราะห์เด็กกำพร้าและคนชรา เป็นต้น
ส่วนองค์กรยุวพุทธแห่งสิงคโปร์ ก็ได้มีการอบรมและจัดบรรยายธรรมทั้งภาคภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลาง สอนการสวดมนต์ ฝึกการนั่งสมาธิ การสนทนาธรรมและกิจกรรมอื่น ๆ กล่าวโดยสรุป ชาวสิงคโปร์ไม่เพียงแต่นับถือพระพุทธศาสนนิกายมหายานอย่างแน่นแฟ้นเท่านั้น แต่ยังได้นำหลักธรรมข้อที่ว่าด้วยความเมตตากรุณา การให้ทาน มาปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ยากด้วย